สำหรับวันนี้นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลนะครับที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Cardano รวมถึง Solana และยังไม่พอนะครับมี XRP แล้วก็ Algorand เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีข้อมูลเยอะมากๆ แล้วก็เหรียญต่างๆเหล่านี้คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ใครหลายๆคนชื่นชอบ แล้วก็กำลังสนใจอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ยังไงแล้วคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ Ethereum สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ Cardano สองจุดห้าเก้า บี เอ็น บี สี่ร้อยสาม นะครับแล้วก็ Solana หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ Hedera Hashgraph นั่นเองนะเติบโตมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือเหรียญต่างๆเหล่านี้แล้วก็มี Elrond นะครับแล้วก็ เอ แวก นะก็เติบโตมากว่า แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Kusama Polkadot ตามลำดับนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือเหรียญต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะก็ล่าสุดนะครับผมทาง BlackRock เนาะหรือว่าทาง ซี ไอ โอ ของเขานั่นเองได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับผมเขาก็ได้พูดว่า อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางคุณ Rick Rieder นั่นเองนะที่เป็น ซี อี โอ ของ BlackRock นะครับผม BlackRock เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ถือว่าเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะมีทรัพย์สินรวมๆแล้วประมาณ เก้าจุดห้า trillion นะครับหรือว่า เก้าจุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าเยอะแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับผมเขาได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าคือเขายอมรับเลยว่าเขาเนี่ยถือ Bitcoin เอาไว้บางส่วนนะครับผมสำหรับทาง ซี อี โอ ของ BlackRock นะแล้วก็บอกว่า เอ่อ เขามองว่าอนาคตเนี่ยคนเนี่ยน่าที่จะเข้าไปซื้อ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนั่นเองรวมถึงเขามองว่าอนาคต Bitcoin เนี่ยจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะที่ทาง BlackRock ออกมาให้สัมภาษณ์ในกรณีแบบนี้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับผมก่อนหน้านี้เนาะสักช่วง เดือน November ปีที่แล้วนะครับผมทาง ซี อี โอ ของเขาคนเดิมนี่แหละนะครับผมก็ได้ออกมาพูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยจะสามารถที่จะเป็นสิ่งที่มาทดแทน ทองได้เออเขาบอกว่า replace ทองแต่ผมคิดว่าก็คงเป็นทางเลือกแล้วกันว่าสมมติถ้าคุณไม่อยากที่จะถือเอ่อไม่อยากที่จะถือทองหรือว่าไม่อยากที่จะซื้อทองเก็บไว้ที่บ้านอะไรแบบนี้อาจจะกังวลในเรื่องของการเดินทางสมมติถ้าย้ายประเทศก็ไม่รู้ว่าจะขนทองออกไปยังไงอะไรแบบนี้ก็คิดว่า Bitcoin อาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่เราสามารถที่จะขนย้ายความมั่งคั่งของเราออกไปนอกประเทศได้นั่นเองหรือว่าจะไปไหนก็ได้มี Bitcoin มีข้อมูลเอาไว้ในหัวก็เหมือนอารมณ์แบบไปไหนก็ได้แล้วประมาณนั้นนะครับผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันที่ปีที่แล้ว ซี อี โอ หรือว่าทางคุณ Rick Rieder ได้ออกมาพูดถึงกรณีว่า Bitcoin จะสามารถที่จะทดแทนทองได้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าทางข้อมูลอันนี้มาจากทาง BlackRock ผมก็คิดว่าน่าจะมีสัญญาณอะไรที่ดีอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า BlackRock ถือว่าเป็น บริษัทที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Solana กันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ก้าวขั้น อย่างใหญ่เลยนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นะครับที่ชื่อว่า Degenerate Ape นั่นเองเป็นรูปลิงตัวนี้นะฮะก็ได้ถูก ซื้อไปนะครับผมราคาเท่าไหร่ให้ทายนะฮะก็คือ หนึ่ง ล้านเหรียญหรือว่าทะลุ หนึ่ง ล้านแล้วนั่นเองนะถือว่าเป็น อ่า เอ็น เอฟ ที ที่ราคาแพงที่สุดใน Solana เลยก็ว่าได้ หรือพูดง่ายเลยว่าตอนนี้เฮ้ยตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยปกติแล้วเราก็จะโอเค สมมติถ้ามี เอ็น เอฟ ที งาน CryptoPunk หรือว่างานอะไรที่มันแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ OpenSea หรือว่าที่ Ethereum ถูกต้องไหมฮะแต่ตอนนี้เงินเม็ดเงินใหญ่ๆนะชักเริ่มฮะชักเริ่มถ่ายโอนมาที่ Solana บ้างแล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนค่อนข้างที่จะไว้ใจหรือว่ามั่นใจกับ Solana Blockchain แล้วนั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ใหญ่ ใหญ่ในเชิงของความมั่นใจไม่ใช่ใหญ่ถึงเชิงตัวเงินนะหนึ่งล้านเหรียญอาจจะไม่ได้เยอะอะไร แต่หมายถึงว่าความมั่นใจของคนที่เข้าไปแล้วก็เห็นข่าวเนี่ยคิดว่าเฮ้ย เอ็น เอฟ ที ของ Solana น่าจะเป็นอะไรที่คนยอมรับ แล้วก็คนน่าที่จะเข้ามาในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ Ethereum มีค่าแก๊สที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมอันนี้อาจจะทำให้คนหลั่งไหลเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะสำหรับบริษัทที่ซื้อไปนะครับก็คือ Moonrock Capital นั่นเองก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ที่ไม่ใช่ no name แต่อย่างใดนะครับผมเป็นให้อ่าเป็นบริษัทที่ให้คำที่ปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนอะไรต่างๆเหล่านี้ให้กับบริษัทต่างๆนะครับผมอันนี้เป็นบริษัทที่อยู่ที่ลอนดอนนั่นเองนะก็ถือว่า น่าสนใจดีไม่น้อยแต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าอันนี้เป็นการตลาดหรือเปล่าเหมือนทางวีซ่าที่ซื้อ CryptoPunk อะไรแบบนี้แต่ผมก็คิดว่าการตลาดหรือไม่การตลาดก็ไม่รู้ฮะแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับ เอ็น เอฟ ที ที่ Solana เนาะก็คิดว่าถ้าในอนาคตเอ่อ เอ็น เอฟ ที ของ Solana บูมขึ้นมาอีกยังไงก็ส่งผลต่อราคา Solana แน่นอนเพราะว่า เอ็น เอฟ ที ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งอย่างที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลที่ OpenSea นะจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับผมราคาหรือว่ายอดขายของ OpenSea นะตกลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากที่ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยพีคมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเดือนสิงหาเนี่ยมียอดขายมหาศาลเลยนะถึงสี่ billion นะครับผมหรือว่า สี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ผ่านมาอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ได้ใหม่มากนะก็ผ่านมาประมาณสัก เอ่อเจ็ดวันนะครับผมอันนี้นะเขาบอกว่ายอดขายนะครับผมได้ตกลงมาเนาะเหลือเพียงประมาณสัก เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญนะหรือว่าลดลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักแล้วกันแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนช่วงเดือนสิงหาที่ราคามันจะพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันว่า เอ็น เอฟ ที ของ Ethereum เนี่ยยอดขายตกลงมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือผมมองว่าด้วยความที่มันขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างแรงโอเคบางเดือนอาจจะพุ่งสูงบางเดือนอาจจะตกลงอะไรแบบนี้แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการปรับฐานที่ดีแล้วก็คิดว่าน่าจะให้มันผ่อนคลายกันบ้างนะสำหรับสถานการณ์ เอ็น เอฟ ที ที่ OpenSea นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดอยู่มากๆเลยนะครับทำเอาค่าแก๊สเนี่ย burn หนักแล้วก็แรงค่าแก๊สพุ่งอยู่พอสมควรนะก็ถือว่าอันนี้ถ้าเรามองเป็นในแง่ดีว่าโอเคเดือนนี้อาจจะ cool down ลงหน่อยแล้วก็เดือนหน้าอาจที่จะเติบโตอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับหรือในส่วนของตัว ยอดขายที่ตกลงเนี่ยอาจจะไปสอดคล้องกับในส่วนของคริปโตตลาดคริปโตที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะตกลงในตลาดส่วนใหญ่นะบิตคอยตกลงอะไรแบบนี้รวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูในส่วนของ Solana เนาะที่ถูกเอามา stake เอาไว้เพื่อที่จะกินดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ประเด็นสิ่งที่สำคัญคือปกติแล้วอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ Cardano ใช่ไหมครับแต่คือตอนนี้ Solana ถือว่า ในในเทอมของ stake value เนี่ยเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งแล้วนั่นเองอาจจะหมายความว่าคือมันอาจจะเป็นที่ว่าราคา Solana อ่า Solana เนี่ยมันเติบโตแรงเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะมันก็เลยทำให้คูณกันก็เลยตอนนี้ Solana เนี่ยถือว่าเป็นบล็อกเชนหนึ่งที่ stake มี value สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนๆ Solana กันมากๆเลยนะอันนี้ก็ต้องเราจะตามกันดูสำหรับอนาคตของ Solana เนาะแต่สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งตัวขับเคลื่อนสำคัญอีกระลอกหนึ่งแล้วกันนะที่อาจนะอาจที่จะสามารถจะให้ราคามันเติบโตเพิ่มมากขึ้นไปได้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ข่าว altcoin กันบ้างนะครับก็ล่าสุด altcoin ที่มีบางส่วนกำลังพุ่งแรงมากๆเลยนะในขณะที่ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยได้ค่อนข้าง drop ลงมาอยู่พอสมควรในช่วงช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงนะครับผมก็คือ Solana นั่นเองเติบโตมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมรวมถึง Algorand นะครับ Algorand เนี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เติบโตแล้วราวๆ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้า Algorand ถ้าพูดถึงในรอบแบบ หนึ่งเดือนนะครับผมก็เติบโตมาประมาณ สาม เท่านั่นเองถือว่าเติบโตมาค่อนข้างแรงนะรวมถึง Terra นะครับหรือว่า Luna นั่นเองเนาะก็เติบโตมากว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับ Luna เนี่ยผมพูดถึงในตัวคอนเทนต์ อ่า Exclusive Content ที่ Discord ยังไงเราลองเข้าไปดูลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Algorand กันบ้างเนาะซึ่งจะมาพูดถึงกันว่าเฮ้ย Algorand เนี่ยมันน่าสนใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับยังไงก็เข้าไปศึกษาข้อมูลดู your own research กันละกันนะครับผมโอเคทีนี้ข้อมูลนะครับผมก็คือทาง Algorand เนี่ยได้เปิดตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นกองทุนนะครับผมซึ่งกองทุนนี้เอาไว้ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือและกันสำหรับโปรเจกต์ DeFi ต่างๆที่จะมาเปิดบน Algorand Blockchain นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Algorand Algorand ก็คือเป็น blockchain blockchain หนึ่งนั่นเองนะครับผมที่ที่เขาก็คาดการณ์ว่าเป็น Ethereum Killer อีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่อยากที่จะใช้คำแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วอนาคตผมคิดว่ามันก็คงมีหลาย blockchain นั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับว่า DApp หรือว่า นักพัฒนาต่างๆเนี่ยจะใช้บล็อกเชนไหนในการที่จะเอาไปพัฒนาแอปนั่นเองซึ่ง Algorand ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นเป็นผู้เล่นหนึ่งแล้วกันนะสำหรับทางเรื่องของ Layer วันหรือว่าเป็นบล็อกเชนนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าได้มีกองทุนนะครับผมประมาณสักสามร้อยล้านเหรียญนะหรือว่าราวๆสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับผมซึ่งจะสามารถที่จะเอามา funding หรือว่าเอามาช่วยเหลือในโปรเจกต์ DeFi อะไรต่างๆ ที่เข้าท่าเข้าทางหรือว่าที่ทาง Algorand มองว่า น่าน่าจะน่าสนใจอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าทาง Algorand ผมก็คิดว่าเขาน่าที่จะให้ให้การสนับสนุน DeFi เพราะว่าพอมี DeFi เข้ามาในตัว บล็อกเชนของเขาเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าอนาคตเราจะได้เห็น DeFi อะไร ที่อยู่บน Algorand นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับการที่ Ethereum เนี่ยมีค่า fee ที่ค่อนข้าง skyrocket นะหรือว่ามันพุ่งแรงมากๆเนี่ยก็เลยได้ทำให้นะครับตอนนี้นะ Algorand เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนที่ host ในส่วนของตัวเหรียญ stablecoin ที่สำคัญเลยนะก็คือ ยู เอส ดี ที แล้วก็ ยู เอส ดี ซี นั่นเองหมายความว่าเหรียญ stablecoin ต่างๆ เหล่านี้มีอยู่ในบล็อกเชนของ Algorand ด้วยนั่นเองนะซึ่งจริงๆแล้ว stablecoin เนี่ยก็มีอยู่หลายบล็อกเชนเหมือนกันนะที่มีแบบนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Stellar นะครับผมหรือว่า Solana หรือว่า Tron นั่นเองก็มีเหรียญ stablecoin ต่างๆ เหล่านี้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนที่ย้ายไปใช้งานที่ Algorand อะไรแบบนี้ก็จะได้มี stablecoin ต่างๆ เหล่านี้เอาไว้ใช้นั่นเองอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีละกันนะครับผมน่าน่าสนใจมากๆนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง ที วี แอล ที่ล็อกเอาไว้อยู่บน DeFi ของทาง Algorand กันบ้างนะครับก็มีอยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะจริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วก็มี DApp ที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็คือเป็น Yieldly นะครับผม Y L D Y อันนี้นะก็ลองเข้าไปศึกษาแล้วก็ลองถ้าใครอยากจะลองใช้ก็ลองเข้าไปลองใช้ดูได้นะครับผมก็ถือว่าน่าจะสอดคล้องแหละเนาะสำหรับในกรณีของที่ทาง Algorand เนี่ยเขาได้ทำกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะ support ในเรื่องของ DeFi อะไรต่างๆเนี่ยให้เข้ามาเยอะๆเพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่แค่หนึ่งอันที่โดดเด่นนะก็ต้องรอติดตามดูในอนาคตว่าจะมี DeFi เจ้าไหนเข้ามาบ้างนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง เอ็ก อาร์ พี กันบ้างนะครับก็ล่าสุดนะครับเป็น co-founder นะเจดนั่นเองนะครับผมได้ทำเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะคือเจดแมคคาเรบเนี่ยก็คือเขา ไม่ได้ทำการเทขายแล้วนะฮะหมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปดูเนาะคือล่าสุดเนี่ยเขาได้รับตัวเหรียญ เอ็ก อาร์ พี นะครับผมราวๆสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ เอ็ก อาร์ พี นะเข้ามานะครับผมแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเทขายอย่างต่อเนื่องใช่ไหมสำหรับตัวเหรียญ เอ็ก อาร์ พี ที่เขาได้มานะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ผ่านมา เก้า วันแล้วฮะ ผ่านมา เก้า วันแล้วทางคุณเจเนี่ยยังไม่ได้เทขายแต่อย่างใดก็ไม่รู้ว่าอนาคตของ เอ็ก อาร์ พี จะมีเรื่องราวอะไรดีๆหรือเปล่าที่ทำให้คุณเจตไม่เทขายเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเราลองเข้าไปขุดคุยพิจารณากันเองแล้วกันก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้น่าที่จะเป็นประโยชน์กันนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cardano กันบ้างนะครับก็คิดว่าหลายคนน่าจะตื่นเต้นกับ Cardano ในช่วงช่วงนี้กันบ้างอ่ากันมากเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ Cardano จะเปิดในเรื่องของตัว Smart Contract ใช่ไหมครับถ้าตีเป็น วันและเวลาบ้านเราเนี่ยก็เป็นประมาณว่าพรุ่งนี้นะครับผมประมาณตีสี่นั่นเองนะที่จะ อัปเกรดนะครับผมเป็น mainnet นะหรือว่าประมาณสักสามทุ่มกว่าที่ที่บ้านเขาประมาณนั้นนะครับผมก็ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้เหมือนไม่รู้มีอะไรขึ้นมานะครับพุ่งขึ้นไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็เริ่ม drop ลงมาอยู่พอสมควรนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าตอนที่เปิด Smart Contract แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าจะได้เห็น DApp ต่างๆ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรต่างๆ มาให้เราได้ทดลองใช้งานกันเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้ามีโปรเจกต์ไหนที่เอามาให้เราได้ใช้งานเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูในส่วนของ DApp ต่างๆเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่ Cardano Ecosystem ได้นะอันนี้ถือว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะประมาณสักช่วงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาที่ผ่านมานี้นะครับผมสำหรับ DApp ต่างๆที่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่อันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น top ๆแล้วกันที่เขาเลือกเอาเข้ามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมก็ลองลองเราลองศึกษาโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ควรค่าแก่การจับตามองของ Cardano ในช่วงช่วงนี้นะครับก็คือ ซี เอ็น เอฟ ที ดอท ไอ โอ นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ เหมือน OpenSea อะไรแบบนี้ฮะหรือว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ที่ซื้อขายกันในบล็อกเชนของ Cardano นั่นเองเนาะก็หน้าตาจะประมาณแบบนี้นะฮะก็เวลาซื้อขายก็จะซื้อขายกันเป็นเหรียญ เอ ดี เอ แบบนี้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องเราจะตามกันดูต่อไปว่า Marketplace อันนี้จะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเราลองเข้าไปศึกษาดูได้ที่ ทาง Twitter อันนี้นะครับผมสำหรับ ซี เอ็น เอฟ ที ดอท ไอ โอ นะคิดว่าพอเปิด Mainnet แล้วเราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆที่โปรเจกต์นี้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอ ติดตามแล้วก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้หรือว่าปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อกาแฟเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอบคุณมากเลยนะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในเรื่องของตัวข้อมูล research อะไรต่างๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับข่าวสารต่างๆเหล่านี้เนาะก็สามารถที่จะกดในเรื่องของตัว Exclusive Content ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาได้ใน Discord เนาะหรือว่าจะเข้าไปฟรีก็ได้นะไม่มีปัญหาเลยเข้าไปพูดคุยกันได้มีความรู้อยู่เยอะมากๆนะครับผมกดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลสำหรับวันนี้กันเลยนะครับผมสำหรับผู้โชคดีที่ได้นะครับก็คือคุณกรณ์ดนัยนั่นเองนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับยังไงก็ทักไลน์มาที่ แอท คริปโต ด็อก ได้เลยนะครับผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะเดี๋ยวจะทำการส่งเสื้อแบบนี้ไปให้นั่นเองนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่ามีความคิดเห็นยังไงกับ เอ ดี เอ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมที่จะเปิดในเรื่องของตัว Smart Contract นะว่าจะมี DApp อะไรมาให้เราได้ใช้งานเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไม่มีหรือว่าอาจจะต้องรอเป็นเดือนหรือว่าอะไรแบบนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับหรือว่าจะมีความคิดเห็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะเราลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็น่าจะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเอาไปประกอบการตัดสินใจที่เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ